ขัน้นตามทฤษฎีและกาว่าจังสันเพราะว่าในในทางงานสายก็บอกว่าอันทางที่จะไปสวรรค์ก็คือการให้บุญกุศลอันนั้นเป็นเป็นภาคทฤษฎีแต่ว่าโดยปฏิบัตินั้นมันขึ้นกับวิธีจิตของเขาว่าเขาเห้บุญตนเน่างหรือยังดืมประทอนเนืองเมื่อว่าเห้บุญแรงบาปการเห้บุญนี้มันต้องใส่ปัญญาบุญหนึ่งโศกหนึ่งเฮงหนึ่ง,ง,งมาจากใจใสใจกว้างเสียสละ บุเ็นแก่โตผู้เที็บบุญต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจดีจิตใจงามจิตใจเป็นมหากุศลกายกรรมสามมรดิกำสีมโนกรรมสามว่าอยู่ในหันให้มันเถีงตองอยู่เสมอแล้วทฤษฎีนะเป็นเป็นไปได้แต่ว่าโดยปฏิบัตินะ่มันต้องรามันระวังต้องศีลหาต้องบริสุทธิ์ฉะนั้นมีศีนลนลนะครับมีกุศลเหตุบุญนำมันจึงไปพร้อมกันได้สุดท้ายต้องมีภาวนาให,ให้เกิดปัญญากระลุมอยู่ในทานศีลภาวนาคือการเหตุบุญแต่ว่าบุญที่ เป็นพลังสูงสุดคือบุญจากการภาวนาคือปฏิบัติธรรมการภาวนาเนี่ยเข็ดในเฮ้าไปไปสู่ว่าสูงสุดได้แต่ว่าบนพื้นทานเฮาก็ต้องมีการให้ทานในรักษรศีลเนี่ย,นเ,นยเพื่อเป็นองค์ประกอบหนึง่งในขณะที่ยวอยู่บนเถิงตัวนั้นเฮาก็อาศัยบุญโพนิมาอยู่นูนต่อไปเพระฉะนั้นถทาผู้ที่เข้าใจแท้ๆเนี่ยการ้ทานรักษาศีลมันยังมันยังโค้งใช่ามาเอาภาวนาเป็นทางลัดเลย,เลย